อาจจะอาจริยวัตร นะ พระผู้มีพระภาคก็ให้เราเนี่ยนะ ผู้บวชแล้ว ให้ประพฤติชอบในอาจารย์ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายอันเตวาสิกะ หรืออันเตวาสิก พึงประพฤติชอบในอาจารย์ วิธีประพฤติชอบในอาจารย์นั้นดังต่อไปนี้ อันเตวาสิกพึงลุกแต่เช้าตรู่ถอดรองเท้า ห่มผ้าเฉียงบ่า แล้วถวายไม้ชำระฟัน ถวายน้ำล้างหน้าปูอาสนะไว้ ถ้ายาคูมีพึงล้างภาชนะแล้วน้อมยาคูเข้าไปถวาย เมื่ออาจารย์ดื่มยาคูแล้วพึงถวายน้ำ รับภาชนะมาถือต่ำๆอย่าให้กระทบกัน ล้างให้สะอาดแล้วเก็บไว้ เมื่ออาจารย์ลุกขึ้น พึงเก็บผ้าอาสนะ ถ้าที่นั่นรก พึงกวาดเสีย ถ้าอาจารย์ประสงค์จะเข้าบ้าน พึงถวายผ้านุ่ง พึงรับผ้านุ่งมาผลัด พึงถวายประคตเอว พึงพับผ้าสังคติ ให้เป็นชั้นถวาย พึงล้างบาตร แล้วถวายพร้อมทั้งน้ำด้วย นี่ก็คงจะเป็นการกรอกบาตร นะ ถ้าอาจารย์ปรารถนาให้เป็นปัจฉาสมณะ พึงปกปิดมณฑลสาม นุ่งให้เป็นปริมณฑล แล้วคาดประคตเอวห่มสังกติ ทำเป็นชั้นกลัดดุม ล้างบาตรแล้วถือไป เป็นปัจฉาสมณะ ของอาจารย์ ไม่พึงเดินห่างนัก การเดินก็อย่าเดินให้ห่างนัก ไม่พึงเดินให้ชิดนัก พึงรับวัตถุที่เนื่องในบาตร อันนี้ก็เป็นข้อวัดต่างๆที่ ทรงตรัสไว้ เมื่ออาจารย์กำลังพูดไม่พึงพูดสอดขึ้นในระหว่าง ก็เป็นมารยาทนะ เมื่อกลับพึงมาก่อน แล้วปูอาสนะที่นั่งฉันไว้ บางทีสายบิณฑบาตไกลๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเวลาเดินกลับจากบิณฑบาตปุ๊บเนี่ย หางแถวก็จะขอโอกาสครูอาจารย์ขอโอกาสครับแล้วก็ เดินขึ้นหน้ามาเพื่อมาเตรียม อาสนะเตรียม น้ำเตรียมอะไรต่ออะไรให้นะ เมื่อกลับพึงมาก่อนแล้วปูอาสนะที่นั่งฉันไว้ พึงเตรียมน้ำล้างเท้า ต่างรองเท้า กระเบื้องเช็ดเท้าไว้ พึงลุกขึ้นรับบาตรและจีวร พึงถวายผ้านุ่ง พึงรับผ้านุ่งมา ก็ผลัดผ้าใส่ผ้า ผ้าซ้อนผ้าปริขาละโจลังแทน ผ้า อันตรวาสกัง นะ ที่เป็นผ้านุ่งผ้าคลอง ที่ย้อมด้วยน้ำฝาด ถ้าจีวรชุ่มเหงื่อ จีวรนี่ก็คืออุตราสง ถ้าจีวรชุ่มเหงื่อพึงผึ่งแดดไว้ครู่หนึ่ง แต่ไม่พึงผึ่งทิ้งไว้ที่แดด ก็คืออย่าตากนานตากแดดไว้ครู่หนึ่งเท่านั้นพอได้อุ่นได้ เหงื่อได้หมดไปจากจีวรก็ให้ เก็บกลับนะ นำมาพับให้เรียบร้อย นะ พึงพับจีวรเมื่อพับจีวรพึงพับจีวรให้เหลื่อมมุมกันนะ สี่นิ้วด้วยตั้งใจมิให้มีรอยพับตรงกลาง นะ ไม่ให้เป็นรอยพับตรงกลึงกลาง พึงทำประคตเอวไว้ในขนดอันตรวาสก อันตรวาสกังหรืออันตรวาสกเนี่ยก็คือผ้านุ่ง ก็ให้วางประคตเอวนะ ไว้ให้เรียบร้อยคู่กันเวลา นุ่งผ้าก็จะได้มีประคตเอวนะ หรือเรียกอย่างว่ากายบันทนังนะผ้าที่พันกาย ถ้าบิณฑบาตมีและอาจารย์ประสงค์จะฉัน พึงถวายน้ำแล้วน้อมบิณฑบาตเข้าไปถวาย พึงถามอาจารย์ด้วยน้ำฉัน เมื่ออาจารย์ฉันแล้วพึงถวายน้ำ รับบาตรมาถือต่ำๆอย่าให้กระทบ ล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้ง แล้วผึ่งไว้ที่แดดครู่หนึ่ง แต่ไม่พึง ผึ่งทิ้งไว้ที่แดด คืออย่า อย่าทิ้งตากไว้นานเลยก็คือผึ่งแดดไว้แป๊บเดียวนะพออุ่นๆแล้วก็เก็บ <coughs> คือการตากบาตรนะ ตากบาตรเนี่ยอย่าตากนาน <coughs> พึงเก็บบาตรจีวร เมื่อเก็บบาตรพึงเอามือข้างหนึ่งจับบาตร เอามือข้างหนึ่งลูบคลำใต้เตียงหรือใต้ตั่ง แล้วจึงเก็บบาตร แต่ไม่พึงเก็บบาตรไว้ บนพื้นที่ไม่มีสิ่งใดรอง การเอาบาตรวางไว้กับพื้นโดยตรงเนี่ยมัน ไม่ถูกต้องนะ ก็ต้องมีของที่รอง นะ รองบาตรนั้นอีกทีหนึ่ง นะ ก็คือเช่นบังเวียน หรือ <coughs> เชิงบาตรหรือที่รองบาตรขาบาตรนะ ที่พระเจ้าทรงมีพุทธานุญาตไว้แต่ถ้า ไม่มีจริงๆนะพระองค์ก็ให้อย่างน้อยก็ ใช้ใบไม้ใบหญ้านะวางรองเอาไว้ได้ เมื่อเก็บจีวรพึงเอามือข้างหนึ่งถือจีวร เอามือข้างหนึ่งลูบราวจีวร ราวจีวรก็ต้องสะอาดนะจะตากจีวรเนี่ยต้องเช็ดราวจีวรอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไม่เปื้อนฝุ่น นะ เมื่ออาจารย์ลุกแล้วพึงเก็บอาสนะเก็บน้ำล้างเท้าต่างรองเท้า กระเบื้องเช็ดเท้า ถ้าที่นั้นรกพึงกวาดที่นั้นเสีย เราก็เก็บกวาดดูแล ที่ฉัน ที่ท่านนั่งอาสนะที่ท่านนั่งนะดูแลปัดกวาดให้เรียบร้อย เนี่ย ถ้าอาจารย์ใคร่จะส่งน้ำพึงจัดน้ำสงถวาย ถ้าต้องการน้ำเย็นพึงจัดน้ำเย็นถวาย ถ้าต้องการน้ำร้อนพึงจัดน้ำร้อนถวาย ถ้าอาจารย์ประสงค์จะเข้าเรือนไฟพึงบดจุนแช่ดินหรือถือตั่งสำหรับเรือนไฟ แล้วเดินตามหลังอาจารย์ไป ถวายตั่งสำหรับเรือนไฟแล้วรับจีวรมาวางไว้ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พึงถวายจุนถวายดิน ถ้าอุตสาหะอยู่พึงเข้าเรือนไฟ เมื่อเข้าเรือนไฟพึงเอาดินทาหน้าปิดทั้งข้างหน้าข้างหลัง แล้วเข้าเรือนไฟ ไม่พึงนั่งเบียดภิกขุผู้เถระ ไม่พึงห้ามกันอาสนะภิกขุใหม่ พึงทำบริกรรมแก่อาจารย์ในเรือนไฟ อันนี้ก็เรือนไฟก็คือที่อบตัว นะ นะ นี่ก็เอาคร่าวๆก่อนมีอีกเยอะนะ นี่ไงนะเกี่ยวกับวัตละของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่เช้ามาเลย จนกระทั่งนะการขบฉันไปจนถึงเวลานอนนั่นแหละนะอืม ก็ต้องดูแลตลอดเลย นะ อ่า วันนี้ก็เอา อาจาริยวัตร นะ วัดใน อาจารย์นะที่ ศิษย์พึงกระทำต่อ นะมาให้ได้ฟังสัก ส่วนหนึ่งนะอืม